รีวิวใช้จริง ที่ตั้ง MacBook ที่แข็งแรงที่สุด และสวยเรียบเหมาะกับการตั้ง MacBook แบรนด์ Ugreen จากอลูมิเนียมอลลอย อันนี้ให้ดู ภายนอกแล้วก็การใช้งานจริงเลยนะครับ นี่ เป็นที่ตั้งแบบขาเดียว แล้วก็สี gray ก็คือสีเดียวกับตัว MacBook ที่เป็น gray ก็คือโทนเดียวกัน นี่ฮะ ของ Ugreen แข็งแรงมาก คือถ้าถามว่าทำไมเราต้องมีขาตั้ง MacBook ใช่ไหม ปกติผมใช้อันนี้นะ มันจะมีตัวฝาปิด แล้วก็เราก็จะมีทิชชู่อีกชั้นหนึ่ง กล่องใส่ทิชชู่อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็วางไอตัว MacBook ไว้ข้างบน ซึ่งมันไม่โอเคนะ <laughs> สาเหตุที่ต้องวางเพราะว่าเราต้องให้ระดับของ MacBook เนี่ย ตอนที่เราเปิดหน้าจอเนี่ย ต้องระดับให้ให้ระดับหน้าจอมันอยู่ตรงพอดีกับ เอาง่ายคือเวลาเรานั่งเก้าอี้แล้วศีรษะเราต้องตรงพอดีกับหน้าจอตรงนี้ เพราะฉะนั้น สายตาเราก็จะมองตรง คอก็จะตั้งตรงทุกอย่างก็จะโอเค มัน balance คอบ่าไหล่มันจะรับน้ำหนักได้แบบสมดุล ถ้าเราวางตัว MacBook ตัวเนี้ย หรือโน้ตบุ๊กอะไรก็แล้วแต่ ไว้ตรงนี้ใช่ไหมอ่า คอเราอยู่ตรงนี้ หมายถึงตอนเรามองตรงใช่ไหม เราต้องก้มลงมา ก้มลงมาเสร็จ เราอยู่อย่างนี้วันหนึ่งสมมุติว่าเราอยู่อย่างนี้แปดชั่วโมงเนี่ยต่อวันนะ หรือถ้าเกิดวันไหนอยู่ดึกทำงานออฟฟิศนานๆเนี่ยก็น่าน่าจะมากกว่านั้นนะ ใช่ไหม ก็จะมีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่นี่คือสาเหตุ เพราะฉะนั้นตอนที่ผมศึกษาเรื่องการนั่งที่ถูกต้องนะ ซึ่งมันต้องมาจากการนั่งท่าที่ถูกต้องบนเก้าอี้ก่อนนะครับ อันนี้คือศึกษาดูการวางศอกที่มันตั้งฉากพอดีแล้วก็แขนที่มาวางพอดีตรงนี้ในการพิมพ์ที่ไม่ต้องยกแขนกดอะไรขนาดนั้นนะมันก็จะเชื่อมโยงกันหมด เพราะฉะนั้นการที่มีที่ตั้งที่ความสูงเหมาะสมพอดีกับเราเนี่ยมันเลยจำเป็นมากๆ แล้วก่อนหน้านี้ที่ผมบอกผมใช้ตัวนี้ซึ่งมันก็ทำให้ไหลหล่นบ้างอะไรบ้าง ซึ่งมันไม่โอเค ฉะนั้นก็เลยตามหาตัวที่เป็นฐานตั้งตัว MacBook หรือ โน้ตบุ๊ก อ่าอันดับแรกทำไมผมเลือกอันนี้ใช่ไหมผมเลือกอยู่นานมากเลยนะ จริงๆ คือเทียบเทียบกับหลายที่มาก หรือแม้แต่ใน iStudio ก็มีขายนะ แต่อันดับแรกเลยที่ผมที่ผมดูคือ รูปลักษณ์ภายนอกนี่แหละ ดีไซน์อะ เพราะด้วยความที่เรามาวางกับ Mac เราก็อยากได้ให้มันเรียบสวยหรูใช่ไหม เราก็จะเจอหลาย ๆ แบบ ที่เป็นที่ตั้งแบบ เป็นชิ้นเดียวบ้าง ชิ้นเดียวก็คือเป็นขา เป็นขาแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็มีตัวเหล็กมารับเลยแล้วก็จบ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนั้นน่ะมันมันปรับระดับความสูงไม่ได้ ซึ่งความสูงมันจะเท่านี้เองเนี่ย มันก็ไม่พออยู่ดีเพราะว่าผมต้องการความสูงให้หน้าจออยู่ระดับตรงนี้ ผมก็เลยเลือกแบบปรับได้ พอปรับได้เสร็จมันก็มีหลายแบบให้เลือกอีกใช่ไหมปรับได้แบบตัวฐานตัวนี้มีสองขา มีสองขาขึ้นมา ผมรู้สึกไอ้มันเยอะไป มันเยอะไป มันดูไม่สวย เอาง่ายคือมันดูไม่สวย หรืออีกแบบหนึ่งที่เป็น เป็นแบบหมุนได้ หมายความว่าไอ้ตรงตรงแกนตรงเนี้ยฮะ จะเป็นสองขาหรือขาเดียวก็แล้วแต่ มันจะมีวงให้ตัวเนี้ยหมุนได้ เวลาวางแล้วเราสามารถหมุนแกนตรงนี้ได้ ซึ่งก็ไม่สวย ผมมองว่าเวลาเราวางใช้งานโน้ตบุ๊กเนี่ยเราจะหมุนทำไมก่อนใช่ไหมเราอยู่ตรงหน้าเราเราจะหมุนไปไหน อาจจะเหมาะกับคนที่อาจต้องการสไลด์หมุนไปให้เพื่อนดูหน้าจอ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นกี่ครั้งก็ก็คือเดินมามองก็เห็นแล้วหรือแบบ เราไม่ต้องหมุนอะผมรู้สึกมันไม่สวยมันจะเป็นก้อนอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย ถ้าคุณ search หาเออคุณคุณคงเจออะเพราะนั้นก็ไม่สวยก็ไม่โอเค แล้วก็มาเจอแบบแกนขาเดียว ซึ่งเอ้ยมันเรียบดีนะ ก็คือตรงนี้มันเรียบดีนะ เวลาวาง เอามาวาง เออ เวลามาวาง MacBook โอ้สีมันเข้ากันด้วยแหละ จริงๆสีมันเข้ากันด้วย สีก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องสี อ่าเนี่ยฮะ ขาเดียว มันรู้สึกว่ามันสวยดีอะแต่ต้องเป็นขาเดียวที่แข็งแรงเนาะ นี่ มันสวยดีนะ มันเหมือนวางอยู่ในแบบ ในร้านหรืออะไรเลย นี่ ซึ่งเป็นขาเดียวที่มันปรับระดับความสูงได้ก็คือยกขึ้นยกลง แต่ไม่ต้องมาหมุนซ้ายหมุนขวาตรงนี้นึกออกไหมก็ล็อกไว้เลย อ่า สมมติเราเจอขาเดียวหลายร้านอีกก็ไม่เหมือนกันอีกนะ แต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันอีก เพราะฉะนั้นผมก็จะดูว่าเอ้ยร้านไหนที่เป็นมีความเป็น mall เป็นความเป็น official เป็นความที่เป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือตรงนี้นะครับ ร้านนี้ก็เลยโอเคอยู่ใน list แล้ว หลังจากนั้นก็ดูเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะแท่นวางของเนี่ยแท่นวางเนี่ยว่ามันระบายอากาศไหม ตรงนี้ก็สำคัญ เพราะบางทีเราเจอแท่นวางพวกนี้ที่มันเต็มแผ่นเลยอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ดีไซน์มาดีพอ แต่ว่าตรงนี้มันจะมีร่องในการระบายอากาศเห็นไหมอ่า มีร่องระบายอากาศ นี่ก็สำคัญ บางยี่ห้อหรือไม่มียี่ห้ออาจจะมีแค่รูเดียว ซึ่งเอ้ยพอไหมวะเราบางทีเราต้องวางใช้งานนานอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้ก็โอเค จัดมาเต็มเลย คือแบบเป็นแผงที่เป็นร่องในการระบายอากาศเลยเนี่ย อ่า แล้วก็ฐานฐานตัวนี้ก็อยู่ในหนึ่งปัจจัยในการพิจารณาเพราะว่า มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากนึกออกไหมคือข้างบนเนี่ยมันจะใหญ่กว่าแต่ข้างล่างเนี่ยมันควรจะ พอดี บางยี่ห้อบางแบรนด์มันยาวมาอย่างนี้ อ่าแล้วเราใช้พื้นที่ในการพอเราวางแล้วเนี่ยโต๊ะเราก็ไม่ได้ใหญ่เราใช้พื้นที่ในการวางแป้นพิมพ์ยังไงใช่ไหมตรงนี้มันก็ต้องเล็กพอสมควรแล้วก็ไม่วุ่นวาย มันต้องสมมาตร อ่าปัจจัยหลักๆก็หลายปัจจัยนะเนี่ย แล้วก็เรื่องวัสดุอันนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า ความแข็งแรงเป็นเสียงเหล็กมันเหล็กเลยนะ อ่าของจริงของจริง ไม่มีพลาสติกมาทาสงทาสีนะฮะ เออ เนี่ย มันแข็งมันแข็งมากๆนะมันแข็งแรงมากๆนะครับมันรับน้ำหนักได้ โอ้โหผมว่าหลายโลอ่ะเขาเขียนไว้ห้าโลแต่ผมว่ามันน่าจะมากกว่านั้น นี่ แล้วก็มีตัวแพด เขาเรียกว่าตัวซิลิก้าใช่ไหม ตัวนี้ ในการที่จะทำให้มันไม่ไม่ลื่นเวลาวางแล้วมันอยู่มันไม่ใช่ยางโง่ๆนะ คือมันมันไม่ใช่ยางที่ลื่นไปแล้วหนืดวะมันยังมีความเรียบเหมือนเคลือบอะไรมาด้วยเพื่อไม่ให้มันเสื่อมสภาพในระยะยาว นี่ตรงนี้มี อ่าไม่พอฐานล่างก็มีนะครับในตัวที่เป็นซิลิก้าในการ กันลื่นเพราะฉะนั้นตอนวางเนี่ยมันก็จะแน่นเลย มันจะแน่นตัวฐานจะแน่นตัวข้างบนก็แน่นอีก เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเฮ้ยอันนี้ work เดี๋ยวลองปรับให้ดูว่า ขอตั้งกล้องแป๊บนึงเวลาปรับเนี่ย ปรับขึ้นปรับลงใช้วิธีไหน ก็ใช้วิธี manual เลยมือนี่แหละ ตัวนี้มันปรับ เราจะปรับตัวแผ่นตัวข้างบนก็ได้เนี่ยกดลงในการที่จะตั้งตรง หรืองัดสูงขึ้น อ่า งัดสูงขึ้นก็ได้ให้ให้รู้สึกว่ามันพอดีเวลาวางแล้วหน้าจอ มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตัวขานี่ก็ เหมือนกันดันขึ้นได้ ดันลงดันขึ้นได้สุดเลยนะ นี่ดันขึ้นได้สุดเลยนะเขาบอกว่าร้อยแปดสิบองศา หรือจะดัน ลงมาเยอะๆเลยก็ได้ ดันให้สุดอะดันให้ดูเลย เพราะตอนที่มันมามันก็อย่างนี้เลยเนี่ย แล้วคุณก็จะวาง ระดับนี้ก็ได้ในการที่แบบ วางอะไรเล็กน้อยนะ แต่ของผมก็คือกะให้มันความสูงพอดี กับที่ใช้งานจริงก็คือ เนี่ยมันแข็งไป อ่ะ ขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็งัดข้างบนขึ้นมาให้เอียงรับนิดนึง อ่ะหน้าจอก็อยู่ ตั้งแต่ช่วงนี้ ขึ้นไป ช่วงนี้ขึ้นไปมันก็จะ รับพอดี วาง ชึบ อ่า ลืม ลืมอธิบาย ตรงนี้ก็มีตัวซิลิ ซิลิก้าเป็นยางเหมือนกันนะครับ ลอง ลองตรงนี้ด้วย เห็นไหม สองฝั่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เกิดรอยที่ตัว MacBook เรา ไง แล้วก็คือมี detail เยอะนะ มี detail เยอะนะ แค่ไอตัว ตัว stand ตัวเดียว คือถ้าดูข้อมูล เดี๋ยวขอดูข้อมูล ขอดูข้อมูลนิดนึง นี่ อันนี้คือรุ่น คือ Ugreen รุ่น แอล พี สามสามเก้า โลหะผสมอลูมิเนียมซิลิก้าเจล นี่ครับน้ำหนัก หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ จี อ่ะ ก็คือกิโลหนึ่งอ่ะ กิโลหนึ่งมีรับประกันหนึ่งปีด้วยนะ อ่า อ่ะเดี๋ยวลองดู ลองดูภาพผลิตภัณฑ์คร่าวๆตอนที่ ตอนที่ผมซื้อนี่ ตอนนี้มี flash sale ด้วย อันนี้เสียใจคือตอนผมซื้อไม่ ไม่ได้มี flash sale <laughs> นี่ครับ ส่งจากไทยนะ เขาบอกส่งจากสมุทรปราการ รองรับได้ สิบเจ็ดจุดแปด นิ้ว หมายถึงว่าเครื่องโน้ตบุ๊ก หรือเนี่ยอะไรที่มาวางเนี่ย ความกว้างประมาณ สิบเจ็ด นิ้วเนี่ย รับได้ ซึ่งไอตัวที่ผมใช้อยู่ MacBook Air มันแค่ สิบสาม นิ้วนะ สบาย อืม ตัวแผ่นฐานวางก็คือ ยี่สิบแปดคูณยี่สิบสาม เซนนะครับ มีระบบป้องกันในการที่มันจะล้มหรือรูดลงมาเนี่ยก็คือความแข็งที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้แหละ อ่า แล้วก็จะมีพวกตัวซิลิก้าในการ support ต่างๆ แล้วก็นี่ขนาดของตัวฐานล่างนะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนคูณสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบ ประมาณนั้น นี่ พรีเมียม เราอธิบายหมดแล้วนะ High Quality อ่ะ ปรับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะ เมื่อกี้ปรับให้ดู นี่คุณจะใช้งานระดับไหนก็ได้ ตัวฐานล่างที่มีตัวกันลื่น และมีพื้นที่เยอะเหลือไหมเนี่ยเห็นไหม มีพื้นที่ในการที่คุณจะใช้งานอะไรตรงนี้เพิ่มนะเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีอะไรมาเกะกะ สาเหตุที่เลือกทรงนี้ด้วยเพราะว่า นี่ คือถ้าเลือกแบบแท่นวางที่มันเต็มเนี่ย ตรงนี้เราทำอะไรไม่ได้เลย ยื่นมือไปก็ติด เรามีพื้นที่เหลือในการที่เราจะทำอะไรต่อ เช่นวางคีย์บอร์ด หรือแม้แต่คุณวางอะไรตรงเนี้ย มันยังได้ไง แล้วมันรู้สึกโปร่ง เห็นไหม มันรู้สึกโปร่ง เหมาะอ่ะ คือเหมาะ คือเหมาะ เหมาะขนาดนะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย อันนี้ดี อยากมาแนะนำ คุณลองไปเปรียบเทียบดูนะ ว่าคุณอยากได้ทรงไหนในการวาง แต่ว่าคุณควรจะมีที่วาง ไม่งั้นคุณอาจจะปวดคอได้ในระยะยาวสำคัญนะครับ ที่วางโน้ตบุ๊ก ที่วาง MacBook อย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องสีผมรู้สึกว่ามัน match กันอะ ผมไม่ใช่ที่เป็น MacBook สี สี silver ไง ถ้าสี silver ไอ้ตัวเนี้ยควรจะเป็น silver ด้วยนะ มันจะได้เข้ากัน เพราะผมใช้สีที่เป็น gray มันก็อันนี้ก็ gray ด้วยไง แม้มันจะไม่เหมือนกันเป๊ะแต่มันก็โทนเดียวกันไปยังไปด้วยกันได้นะ ไอ้ตัวนี้ดูพรีเมียมมากเลยนะ ดูใกล้ๆดิ อ่ะ นี่ ข้างบนก็มีที่เป็นลักษณะของแบบเนี้ย ตัวข้อต่อตรงเนี้ย แล้วตรงนี้ก็มีช่องว่าง มันทำให้ทุกอย่างมันดูเรียบ บางเจ้ามันไม่ได้เป็นช่องว่างอย่างนี้นะ เอาง่ายๆคือ ยี่ห้อนี้มันก็จะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นเลย เวลาคุณที่คุณคุณดูหรือคุณหาข้อมูลนะ มันดูเหมือนกันหมดแต่จริงๆไม่เหมือน detail ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวฐานขนาดตัวฐาน ลักษณะของตัวนี้ ตัวข้อต่อ ตัวแผ่นรอง หรือตัวกันลื่นอะไรต่างๆ ดีไซน์ในการเจาะของการระบายอากาศก็ไม่เหมือน มันก็จะเป็นมีความ unique ของมันเนี่ย คุณก็ลองเลือกดู ราคาก็ผมซื้อมาพันพันหนึ่งเนี่ย ตอนนี้แม่ง flash sale เหลือเก้าร้อย ลองดู ลองแปะลิงก์ให้ แล้วก็คุณอยากจะเลือกลักษณะของอันไหนก็ก็ลองดูมันมันใกล้เคียงกัน มันไม่ถูกหรอก คือมันไม่มีแบบไอ้ลักษณะที่คุณภาพอย่างนี้แล้วสองสามร้อยไม่มีนะ คุณต้องดูดีๆนะ ระวังเจอพวกพลาสติกพวกอะไรพวกนั้นนะครับ ก็มีอะไรอีกที่ยังไม่รีวิวของนี้ก็ประมาณนี้ อ๋อกล่องมันเหรอ กล่องคือกล่องตอนมาเพิ่งนะกล่องตอนมาก็จะไม่ไม่ได้มีอะไรก็จะเป็นกล่องอย่างนี้ แล้วก็เปิดมาก็มีแค่ไอ้ตัวนี้หุ้มมาแค่นั้นเอง ก็เพจรีวิวใช้จริงก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้ามีอะไรที่เนี่ยใช้จริงและดีและ work เดี๋ยวผมเอามารีวิวไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อีกไม่กี่ไลค์จะถึงพันแล้ว <laughs> ลองดูด้วยจะถึงไหม ก็ขอบวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ